สวัสดีค่ะ ไม่สูงค่ะ สวัสดีค่ะเมื่อนี้ก็มางานกับน้อง Buakaew KengTung แหงเหมือนเก่ายะค่ะเมื่อนี้มาในแนวแบบ ใส่เสื้อหนาใส่มโหตุบตับ เอ่อตีป้าปีบีน้องๆเฮากับต้อยเอ่อ ไปตัวยตีกังหน้า ว่าที่มีสั่งแล้วอีกอย่างหนึ่งไปตัวตีนาแล้วก็ไปตัวตีโซนว่าเราโซนน้องแก้วนั้นปลูกอีสังก้อยๆแล้วที่มีจื้อหือแล้วก็ตีป้าปีบีน้องๆเฮากะเก็บผักตีกังหน้าว่าแต่ที่เก็บผักตีกลางหน้านั่นเป็นผักอีสังก้อยๆแล้วมีหน้าตาจื้อหือมีวิธีเก็บจื้อหือแล้วเอามากินจื้อหือเฮาไปตัวจอมกันค่ะสำหรับวันนี้น้องแก้วก็จะมา อัปเดตสถานการณ์ค่ะ <laughs> ว่าแต่อัปเดตสถานการณ์อะไรเอออย่างแรกนะคะน้องแก้วจะพาทุกคนนั้นไปดูนาค่ะ ไปดูทุ่งนา ที่น้องแก้วหว่านข้าวไว้แล้วเนาะและก็เอ่อขั้นตอนที่สองก็คือพาทุกคนไปดู สวนค่ะน้องแก้วเอ่อตั้งแต่คลิปแรกๆน้องแก้วก็ไปซื้อเมล็ดพันธุ์ผักเนาะก็ทำสวนนะคะแต่ว่าตอนที่ทำแรกๆเนี่ยเอ่อน้องแก้วก็คือต้องอยู่บ้านกับลูกๆก็เลยให้คุณพ่อคุณแม่ไปทำและก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะวันนี้ เอ่อหลังจากที่ทำแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างและมีหน้าตายังไงบ้างแล้วปลูกอะไรบ้างเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วน้องแก้วก็ได้มาถึงที่นาแล้วค่ะ นี่ค่ะ เอ่อก้าที่หว่านไว้เนาะก็ เพิ่งขึ้นมาประมาณนั้นนะคะน้องแก้วถือมีดด้วยคือจะเอามีดมาแคะ ผักนะคะก็เลยต้องเอามาด้วยนี่ค่ะและวิวบรรยากาศรอบๆค่ะทุกคน เหมือนตัวเองยังไม่ตื่นนะนะเออเหมือนตัวเองยังไม่ตื่นเหมือนแบบ ยังอยู่ในความฝันอยู่เลย คือ ถ้าหลายๆคนจะถามว่าเชียงตุงช่วงนี้คนเชียงตุงช่วงนี้ ทำอะไรกันบ้างนะคะก็คือหลังจากที่เราทำนาเสร็จเนาะเราก็คือทำสวนแล้วก็นี่ ถ้าหากว่านายังไม่เสร็จก็คือต้องเริ่มทำนาแล้วเพราะว่าหวานก็ขึ้นได้ประมาณนี้แล้วเออส่วนผู้สาผู้ชายเนี่ยเราจะต้องมาทำคันนาค่ะ คันนาเนี่ยนะต้องมาทำใหม่ๆเลย คือเราจะเรียกว่ามาก่อเตนาเพราะว่าเตนามัน มันมันเตี้ยลงแล้วเราต้องมาเอาดินขึ้นมาถมเตนาให้มันสูงนะคะอันนี้คือหน้าที่ผู้ชายต้องดูแลนา ให้ดี <laughs> และส่วนหน้าที่ของผู้หญิงนะคะที่ทำในช่วงนี้นั่นก็คือทำสวนค่ะทำสวนนะคะถ้าใครไม่ได้ทำสวนที่นาก็จะต้องทำสวนที่บ้านนะคะเพื่อที่จะเก็บผักเอาไว้กินนั่นเองนะคะก็หลายๆคนก็สงสัยเนาะว่าเอ้ยเชียงตุงหลังจากที่จากหลังจากที่ทำนาเสร็จแล้วทำอะไรอีกบ้างนั่นเองนะคะ ต้องเดินไปพูดไปเดินคันนาใหม่นะคะก็จะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ นี่ ไต่เต้นาใหม่ไต่เต้นาใหม่ค่ะเจียงตุงเฮานี่ถ้าว่าเฮาเฮ็ดนาแล้วเนาะก็ สิ่งที่เฮาที่เฮ็ดแทงนั่นก็คือเฮ็ดนาลอ เอ่อปัจจัยนั่นก็ที่โลไลไปตัวตีนาลอเนาะก็เอ่อเมตินาห้าหรือว่าไปตัวตึกกาห้าค่ะปัจจัยค่ะแต่ส่วนแม่ยิงก็คือ เฮ็ดโซนโอ้นี่ค่ะ อันนี้คือตัวตัวจากตีไกค่ะแต่ถ้าตัวจากตีจามนี่ใหญ่ๆค่ะ เมื่อโซนค่ะนำแกที่ป้าปีน้องๆเฮาเมื่อตัวตีโซนนี่จอมกันว่าที่เป็นซื้อค่ะไปตัวจอมกันค่ะ ก็มีน้องแกก็มาถึงตีโซนเป็นตีเรียบร้อยแล้วค่ะอันตีหันตั้งหลังนี่เป็นปลูกแตงค่ะ แตงสั่งเออแตงคำวิถาว่าแตงสั่งค่ะ แตงสั่ง แตงสั่ง อันนี้เปิดปลูกหลายๆเลื่อนเลย อันนี้แทงเจ้าหนึ่งแล้วก็อันนี้ปลูกไว้เย้าเอ่ออันนี้นี่เลินไปอะไรเย้าหนูเนี่ย
ชิมชมเลื่อน
หิมสองเลินอ่า แล้วก็ตั้งนี้แทง เดี๋ยวน้องแก้วถ่ายกองหลังคือปีปีน้องๆเฮาเลยตุยแล้วก็อธิบายแหน่ปีปีน้องๆเฮาค่ะว่าสวนแตงนั่นไปสร้างเฮาซ้ำปลูกซ้ำเหมือนเดียวกันเออแล้วก็ไปสร้างเลยเออเฮามาตุยจำกันค่ะ แล้ว แม่น้องบัวแก้วก็กำลังขุดน้ำบ่อคือน้ำบ่อได้ขุดไว้เอาแต่ว่ามันเฮานำเข้าแล้วไงมันมาจอมเนาะมันก็เลย เอ่อตื้นก็เลยต้องขุดแทงอีกค่ะ เอ่ออันนี้นะคะน้องจะอธิบายว่าทำไมแตงกวาเราถึงปลูก ไม่เอ่อไม่พร้อมกันนะคะอันนี้คือประมาณสองเดือนได้แล้วอันนี้ประมาณหนึ่งเดือนไม่ประมาณสิบห้าวันน่าจะประมาณสิบห้าวันและอันนี้ก็น่าจะประมาณสิบห้าวันส่วนอันนี้นี่เอ่อประมาณสิบวันนะคะ นี่อันนี้คือน้องบัวแก้วของน้องบัวแก้วเขานะหนึ่งหนึ่งคะน้านะคะและอันนี้ก็คือหนึ่งคะน้านะคะก็คือสองเจ้าเนาะสองคะน้านี่คือสองเจ้าแล้วนะคะแล้วคะน้านี้กับคะน้านี้กับเออเป็นหนึ่งเจ้านะคะสาเหตุที่เราไม่ปลูกแตงกวาพร้อมกันเป็นเพราะว่าถ้าหากว่าเราปลูกพร้อมกันผลผลิตมันจะออกมาพร้อมกันแล้วเราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตไปขายนั้นยากลำบากนั่นเองนะคะแล้วอีกอย่างมันเก็บไม่ทันเนาะมันก็จะไม่ค่อยโอเคนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องปลูกเอ่อ ปลูกไม่พร้อมกันอันนี้ปลูกก่อนแล้วอันนี้ก็มาปลูกทีหลังอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ จะให้ทุกคนดูนี่ อันนี้คือ เอ่อกระเทียมนะคะ กระเทียมค่ะ ที่เราใส่ฟางทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นกระเทียมกระเทียมทั้งหมดเลยนี่ ทั้งหมดนี้จะเป็นกระเทียมนะคะแล้วก็แตงกวาเนี่ยก็จะมีตรงนี้ไปถึงที่คุณแม่ทางนู้นก็จะเป็นแครอทแครอทกับผักต่างๆนะคะเราไม่ได้ปลูกเยอะค่ะสำหรับปีนี้เราปลูกไว้เอ่อไว้กินนิดเล็กน้อยๆแล้วก็ไว้ขายนิดนึงนะคะ และแล้วอันนี้ก็จะเป็น ยอดถั่วลันเตานะคะที่เราปลูกไว้เนาะ บางครั้งตอนนั้นอ่ะยังยังไม่ยังไม่ออกเลยแต่ตอนนี้นี่คือเอาไปกินได้แล้วนะคะนี่ แล้วคุณแม่ก็ เอ่อทางเชียงตุงเราจะเรียกว่ากลุ่มเก้าแตงนะคะก็คือแตงกวาของเราเนี่ยมันโตขึ้นมาแล้วเราก็ต้องเอาดินเนี่ยมากบที่รากของมันเพื่อให้มันแข็งแรงนั่นเองนะคะ นี่ของคนอื่นเขาก็แบบ เออใส่ราวหมดแล้วเนาะทางเชียงตุงเราจะเรียกว่าเออใส่สั่งเตียงสิงหมดเดียวค่ะ ส่วนของเรานี่ ยังไม่ทันได้ใส่เพราะว่าของเรานี่ปลูกท้ายสุดนะคะก็เลยยังไม่ได้ใส่นะคะ นี่ อันนี้จะเป็นยอดถั่วลันเตาอันนี้คือผักกาด แล้วก็ตรงนู้นก็คือผักกาดทั้งหมดเลยนะคะ นี่ไงเออกระเทียมกระเทียมก็อยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวน้องก็จะไปถ่ายใกล้ๆที่คุณแม่ให้ทุกคนได้ชมนะคะว่าเอ่อกลุ่มเก้าแตงเป็นยังไงแล้วแตงเป็นยังไงแล้วในตอนนี้นะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศรอบๆเนาะ นี่ คือบรรยากาศดีแต่ยามเช้านี่คือบอกได้คำเดียวว่า หนาว หนาวค่ะบอกได้คำเดียวว่าหนาวนะคะดูก่อน ดูสดูสภาพอากาศหรือว่าดูวิวบรรยากาศก่อนนะคะคือบอกได้คำเดียวว่า หนาวจับใจค่ะเสื้อสามผืนยังไม่อุ่นเลยทุกคน หนาวไม่หนาวเนาะเสื้อสามผืนยังไม่อุ่นนี่ให้มันรู้กันนี่ไงราวของเราก็เอามาแล้วอยู่ตรงนี้นะคะแต่เราแค่ยังเอ่อยังใส่ราวไม่ได้เพราะมันยังต้นเล็กอยู่นะคะ เราจะต้องเราต้องเรียกว่าให้มันออกมือหรือเปล่าหรือว่าทางเชียงตุงเราจะเรียกว่าให้มันออกงวงก่อนงวงเออทางไทยก็เรียกงวงอะเนาะให้มันออกงวงก่อนถึงจะใส่ราวให้มันได้นะคะ
เดินเออ
ก็คือกำลังถามคุณแม่ว่า แตงกวาที่เราปลูกนี้นั้นมีอายุเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็นับนับกันดูก็ประมาณเดือนกว่าๆจังใจ
อืม
เดินไปจังใจ
เดินไปที่เราจังเดิน
อันนี้ที่คุณแม่กำลังทำอยู่เนี่ย คือ ยังไงเอาดินใส่ รากของแตงกวานะคะเพื่อที่พยุงแตงกวาให้มันสูงขึ้นนั่นเองนะคะ ทางเชียงตุงเราจะเรียกว่ากลุ่มเก้าแตงนะคะ ซะเลยเหลืองเหลืองกายเนาะ
เหมยนี่น่ะมาหาน่ะเหมยก็แห้งแห้งเนาะฮะน่ะ
อืม
ใบมันแห้งแห้งเนาะเหมยขับลง
นี่ นี่ค่ะ อันใบตัวนี้ใบอ่อนๆของมันตัวนี้จะเหลืองๆลงไปน้องแก้วก็เลยถามว่าทำไมมันถึงเหลืองนะคะเป็นเพราะเป็นเพราะว่า อืม จะบอกไง หมอกลงเยอะเออแล้วเราไม่มารดน้ำตอนเช้านะคะก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ นี่กำลังสวยเลย นี่ไงงวงออกมาเริ่มออกมาแล้ว งวง <laughs> งวงแตงกวาค่ะ ไม่ใช่งวงช้างนะคะงวงแตงกวาค่ะนี่ ทำแบบนี้ให้ใกล้ๆไหนตังปูนะอันนั้นอะไรสองเลื่อนนะ
โน่นนั่นปฏิหลอกเลยนะ นี่นี่เอามา ไอ้เดินน้อยปัก
ของปีนั้นวุ่นเขานั่นเนาะ
นั่นเปิดบ่ทั้งเสียวันไปพี่เออหน่อยมันน่าเปิดมีหรอก
เอออันหลายๆเลื่อน
เอาลงเต็มอะไร
สี่เลื่อน สามสี่เลื่อนอะไรอย่างเงี้ย
สามเดือนเปิดออกอะแตง
สามเลื่อนนะ
อืม
แตงกวาเนี่ยต้องใช้เวลาในการปลูกในระยะเวลาสามเดือนนะคะถ้าสามเดือนก็คือออกได้ผลผลิตนะคะ แต่เรานี่คือแบบ ปลูกเยอะหลายอย่างเนาะ วิวบรรยากาศค่ะ เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้บ้างดีกว่า ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทะลุออกไปดูทางนู้นว่าปลูกอะไรบ้างนี่ไง อันนี้ก็คือใส่ราวเรียบร้อยแล้วนะคะ อุ้ยคุณมานอนตรงนี้ทำไม มือคุณจับเลย ถ้าคุณไม่จับนี่คุณจะล้มนะ <laughs> น้องแก้วนี่ บ้ามากเลยนะคะนี่คุยกับแตงกวาก็ได้ด้วย และอันนี้ก็จะเป็นผักกาดนะคะที่ คุณแม่ได้ปลูกเอาไว้เนาะ นี่เขียวแบบสวยงามเลยนะคะ กับแตงกวาทางนี้เนาะ แล้วก็ตรงนู้นจะมียอดถั่วลันเตาอีกนิดนึงนะคะนี่ ผักกาดที่แบบ ปลูกเองโดยธรรมชาตินะคะ แล้วก็นี่ เอ่อในการปลูกแตงกวานั้นเอ่อทาง ปลูกแตงกวาเนาะเราจะต้องปลูกอันนี้ด้วยนะคะ นี่ ฟักทองค่ะ ทำไมถึงปลูกฟักทองใช่ไหมคะทุกคนจะถามว่าทำไมถึงปลูกฟักทองเนาะ เดี๋ยวน้องแก้วจะถ่ายกล้องหน้าให้เห็นน้องแก้วบ้างแล้วก็จะอธิบายให้ทุกคนได้ฟังว่าทำไมถึงต้องปลูกฟักทองด้วยเพราะอะไรแล้วมันมีแบบประโยชน์ยังไงนะคะ วันนี้น้องแก้วหน้าสดมากไม่ได้ใส่อะไรเลยแม้แต่ครีมก็ไม่ใส่เอ่อไม่มีเครื่องสำอางบนหน้าเลยสักชิ้นนะคะน้องแก้วก็จะมาอธิบายเรื่องพักทองนะคะทำไมถึงต้องปลูกพักทองด้วยนะคะเอ่อน้องแก้วจะอธิบายเป็นภาษาเชียงตุงก่อนเนาะภาษาขืนนะคะเอ่อเฮาปลูกแตงนั่นเฮาปลูกแตงเนาะเฮาก็โลไลปลูกเอ่อ เอ่อหมักแพงตีโหเพกแตงถ้าว่าเฮาปลูกหมักแพงโหเพกแตงนี่ถ้าว่าเอ่อแตงของเฮาเนาะไลกินหน่วยยาวเฮาก็ที่ไลวิทเอ่อหยอดปักแพงกับขายจ้อมเพราะว่าหยอดหมักแพงนี่มันก็มีกาขันมีราคาแพงแล้วก็ไลขายดีตุกตุกขิงเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเฮาก็ปลูกเอ่อหมักแพงตีโหเพกแตกนั่นเฮาก็มีประโยชน์แล้วก็ไลเงินสองต่อที่ว่าซี่ค่ะเนาะเอ่อแตงก็ไลขายแล้วก็หยอดหมักแพงก็ไลขายแล้วก็ถ้าว่าเฮาไว้หึงหึงเฮาก็ไลหน่วยหมักแพงจำแห้งเอ่ออันนี้มีประโยชน์สองต่อสำหรับคนที่ปลูกแตงแตงสร้างเนาะแล้วก็ปลูกหมักแพงตีโหแตงนั่นค่ะนี่ตัวอันนี้ ตัวอันนี้ เพกนี่ตีโหเพกนี่นั่นมันก็ตีเป่าเป่าว่างๆไว้จี้ก็ไอเพราะฉะนั้นอันตีมันเป่าตีมันว่างนี่นั่นเขาก็เอาหมักแพงนั่นกะใส่จี้ค่ะถ้าเอากะใส่ก็เอ่อถ้าว่าแตงอันนี้ใหญ่เนาะหมักแพงก็ใหญ่แล้วก็เขาก็สามารถวิทย์เอ่อหยอดหมักแพงนี่กะขายไรกะส่งเมกาก็ไรหรือว่ากะขายตีกัดก็ไรราคาดีที่ว่าจี้ค่ะเอ่อนกก็จะอธิบายเป็นภาษาไทยแล้วนะคะก็คือเอ่อพักทองเนี่ยเราจะต้องปลูก เราจะบอกตรงนั้นอะตรงหน้าเอ่อ เดี๋ยวแบบนี้ดีกว่าเนาะ นี่ ตรงหน้า เอ่อคันนี้เราจะเรียกว่าแตงคันนี้ตรงหน้าเนี่ยมันจะมีที่ว่างใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นที่ว่างตรงเนี้ยเราจะต้องปลูกพักทองค่ะถ้าเราปลูกพักทองตอนที่เราปลูกแตงกวาพร้อมๆกันเนี่ยแตงกวากับพักทองมันจะโตพร้อมกันนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าแตงกวาเนี่ยได้ผลผลิตพักทองก็คือเก็บยอดไปขายได้นะคะยอดพักทองจะมีราคาสูงแล้วก็ขายได้ทุกฤดูนะคะเพราะฉะนั้นเอ่อจะเป็นการทำเงินสองขั้นตอนนะคะก็คือได้เงินสองต่อเนาะได้ขายทั้งแตงกวาแล้วก็ได้ขายทั้งยอดพักทองนะคะนี่พักทองเดี๋ยวน้องแก้วจะพาทุกคนไปดูตัวอย่างว่าเขาทำยังไงอยู่ตรงนู้นค่ะใครจะไปถ่ายให้ทุกคนได้ชมนะคะ และนี่ก็คือตัวอย่างนะคะทุกคน เอ่อปลูกพักทองบน เอ่อบนตรงหน้าของแตงกวานะคะนี่ นี่เลย นี่ปลูกแบบเป็นแถวมาเลย นี่ นี่ แล้วน้องแก้วคือเจ้าของเขาอยู่ข้างในเนาะน้องแก้วก็เลยถามว่าเอ้ยแตงกวาเนี่ยได้อายุกี่เดือนนะคะก็คือได้คำตอบว่าสองเดือนนะคะ นี่ นี่ค่ะ ให้ทุกคนได้ชมแตงกวารุ่นแรกนะคะ ฮะ นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ ดูดอกแตงกวานี่แบบ เหลืองแบบอลามเลยนะคะเต็มทุ่งเลยนะคะ อันนี้หลายวันทางหลายวันตีวิตเนี่ย ทางหลายวันตีวิต นี่ นี่ค่ะ แตงกวาแบบ ใหญ่ๆเลยนะคะ และตอนนี้คุณลุงเขากำลังทำอะไรข้างในนะคะใครอยากรู้ไหม เดี๋ยวน้องแกจะพาทุกคนไปนะคะอันนี้คือเคล็ดลับบัญชนเอาจะบอกว่าไงเคล็ดลับของชาวบ้านเออความคิดของชาวบ้านคิดแบบบ้านๆทำแบบบ้านๆนะคะเออ นี่ วิธีไล่นกค่ะทุกคนเออวิธีได้นกฉบับเชียงตุงเป็นยังไงเออพาทุกคนไปชมนะคะ นี่ แตงกวาค่ะ นี่ค่ะ แฮถือแฮถือแฮเนเตอร์ แฮเนเตอร์ โอ้ ต้องเอาไปใส่ที่ปลายงั้นนะ
เก้าบ่ใส่ไปมันมันนั่น ใส่ที่ท่านั่นแหละ เออก็แบบนี้ไอ้ที่ลักเบอร์เลย
ดูววิธีการทำอันนี้ ไล่นกนะคะเอากระปวก มาทำคล้ายๆเหมือนรูปนกรูปกาอะไรเหมือนกำลังวินอยู่เออเพื่อที่จะไล่นกนะคะ และตอนนี้ก็คือกำลังทำเหมือน เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะ เอากระป๋องเอากระป๋องน้ำส้มเอากระป๋องเบียร์อะไรต่างๆมาผูกไว้แล้วก็เอาขึ้นไปไว้ข้างบนแล้วก็ต่อสายไปถึงที่พักของเรานะคะ เดี๋ยวเรารู้ว่าคุณลุงเขาจะทำยังไงนะคะ อันนี้วิธีการหลืบนอกติดเจียงตุงค่ะเฮจีค่ะ เออ อันนอก <laughs> นอกติดเจียงตุงเป็นจีมาเดินตัวเลย <laughs> นอกกระโปรงว่ะอันนี้เป็นห้องว่านอกกระโปรงว่ะนะ เอากระโปรงมาเฮ็ดเหมือนหุบนอกจีแล้วก็เอามาห้อยไว้เนาะเพื่อที่จะไล่อันหลืบนอกค่ะหลืบนอกค่ะเออ ลืมนอกติดเจียงตุงค่ะเป็นที่ค่ะเออ ไปตัวว่าถ้าเฮ็ดแล้วอย่าที่เป็นซื้อเนาะเขาไปตัวค่ะ นี่ แป้งติดเจียงตุงค่ะ ตอนนี้คุณลุงเขากำลังนี่ ทดลองทดลองผลงานของตัวเองนะคะ เอ่อถ้าเราอยู่ เราอะถ้าตอนกลางวันนี่เราจะไม่สามารถอยู่ใน ในสวนได้เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะเอ่อคือสิ่งที่จะไล่นกนะคะถ้าหากว่าเราได้ยินเสียงนกมาหรือว่ามีนกมาแล้วก็เขย่ามันก็จะนกก็จะวิ่งหนีนะคะแล้วก็สังเกตเห็นนี่ไหมคะ เอ่อบนเอ่อที่ว่าโฮเพกโฮเพกเอ่อแตงนี่สังเกตหันอยู่ว่าค่ะว่าเอ่อเขาที่ปลูก เอ่อหมักแห้งตุกเพกตุกเพกกับเนียวค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นแตงตีมีอายุไรสองเลิ่นเนี่ยค่ะแล้วก็อันนี้ ตีแฮปตีลืมนอกเนาะเอาก๊อกปียาก๊อกน้ำส้มมีสร้างเอามาห้อยแล้วก็เอ่อมีสายติดจอมค่ะถ้าว่าเขากลางวันนี่เขาจะจางอยู่ในในในโซนเพราะว่ามันฮ้อนค่ะก็เลยเออแฮทแฮทตีลืมนอกค่ะเออตัวเขานี่ก็อยู่เด็กเก้าไม้บุญหอมๆเย็นๆแล้วถ้าเวลาเขาที่หลืมนอกนั่นเขาก็ติดสายมันเออติดสายมันจานค่ะ เออติดสายมันก็ตีนเสียงโก้งกลางโก้งกลางแล้วก็นอกก็ตีปลายค่ะนี่ กำลังแฮดอยู่ค่ะเอาตีตึดตีนั่นมันตีเมื่อไว้เพียวตีไหนจีค่ะ นี่เขาเมื่อตัวเนาะว่าที่เป็นซื้อเป็นตีไหนก็ก้อยเออเมื่อยังตีไหนกันอีกค่ะ เพราะว่าอันนี้นี่มาไปทุกวันกำเนียมจ้าหน่อยลุงหน่อย
อืม
ใกล้ๆมาไปตัว
เรียนก็มาเออใจก็มาข้างขึ้นนะ
<laughs> นี่ค่ะ ตีอยู่ก็เขาก็อยู่เก้าไม้จี้อะค่ะเออแล้วก็มันมันไว้หันถ้าว่า
ข้างนี้
เวลาเออเสียงนอกเสียงข้างไม้ก็เขาก็เข้าค่ะ อันนี้คือที่พักนะคะแล้วก็สายเนี่ยเราก็ต้องคือเอามาไว้ตรงนี้เนาะ
ขอบควายมันสักนี่นะ
เออสาไปก็เอาไม้มาวางมาวางไว้ก็
อืม
แฮทเทียงไว้ก็นอนอะไรกันเนี้ยที่หลบมานอนไปเจอ
อืมเดี๋ยวมันนอนที่นู่นที่นอนนี่นี่
นี่ แตงกวาแตงกวาแบบเล็กๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ วิวบรรยากาศ สวนแตงกวานะคะอันนี้ก็คืออีกสิบวันหรือสิบห้าวันก็จะได้ผลผลิตแล้วนะคะ กำลังเริ่มออกผลผลิตค่ะ และแล้วน้องแก้วก็จะพาทุกคนมาดูโซนนี้นะคะ ออกจากสวนตรงนั้นมาแล้วเนาะ นี่ ตรงนี้จะเป็น ปลูก ปลูกอะไรเนี่ยยังไม่เห็นขึ้นเลย นี่ค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีหว่านกล้าอีกด้วยตรงนี้จะทำนานะคะและตรงนี้ก็จะเป็นสวนแตงกวาอีกเช่นเคยนี่ไงเขาปลูกแบบพร้อมกันแบบนี้นะคะ สวนแตงกวาแล้วตรงหน้าก็จะปลูกเป็นพักทองนะคะนี่ ถึงนู่นเลย เดี๋ยวจะซูมให้ทุกคนได้ได้ดูนะคะ นี่ ตลอดตลอดแนวเลยนะคะแล้วก็อันนี้ จะเป็นพริกหยกนะคะพริกหยกพริกหยกอันที่มันใหญ่ๆพริกใหญ่ๆพริกจากไทยพริกที่ใหญ่ๆพริกเขียวๆหยกๆใหญ่ๆนะคะอันนี้ค่ะคือพริกหยกนะคะ
ที่จบที่จบ
ฮะ
ที่จบอ่ะ
พริกหยกพริกหยกพริกอันน้องหลวงพริกหนุ่มหลง หลายเรื่องที่เลยกินเนี่ยพี่หนุ่มเนี่ยที่เลยเฮ็ดหน้าแทงวะ สี่เลื่อน สี่เลื่อนเลยกินหน่อยหกเลื่อนจะหาที่ว่าโอ้ล็อกนี่เดี๋ยวมันไรเฮ็ดหน้าอุ้งลอย
เอาจุกทุกจุกไป
ฮะ
เอาสองเดือนนี่จุกบอกทุกบอก
อ๋อ
เต้นมากกว่าสิบา
อันนี้ที่เอานำมือใส่อ่ะ
ที่ทมตายช่าง
ที่ขุดออกมาไกลกะ
หักเยอะ อืม ก็นำใช้ไม่ว่าด้วย เขามาคืน
อัน พี เอฟ ซี เป็นถามว่าเฮานี่เอาน้ำที่ไหนมาเฮ็ดเลยว่าเฮ็ดสวนเฮ็ดหน้านี่ว่า
อ่าน้ำร้อยเออ
น้ำหนูร้อย
อืม
น้ำหนูร้อยตีจึงตุงเฮานี่มีอยู่เนาะ
นี่เออ ก็มึง น้ำปลานั่นน่ะ
อืมอืมเออหลายๆคนถามว่าเชียงตุงยังมีน้ำหรอหน้าแล้งทำไมถึงยังทำนาทำสวนนะคะก็คืออันนี้คือคำตอบจากคุณลุงเขานะคะว่า น้ำจากป่านะคะ ไหลมาจากป่าใหญ่นะคะน้ำที่ที่มาให้เราได้ทำนาทำสวนนะคะอันนี้คือขางน้ำออกจาก เอ่อตรงนี้เนาะ วิธีดั้งเดิมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ใช้เครื่องจักรค่ะใช้ใช้เอ่อภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ถ้าหากว่าเราจะต้องเอาน้ำมาเลี้ยงต้นกล้าแล้วก็คือปล่อยน้ำจากหัวมาเข้าตรงนี้เดี๋ยวน้ำมันก็จะเต็มเองแล้วเราก็เอ่อเอาลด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 นิดหน่อยมันก็โอเคแล้วนะคะแต่ถ้าหากว่าเอ้ยน้ำมันเยอะแล้วเอ่อต้องเอาออกแล้วก็เอาเอาควายอันนี้เราเรียกว่าขวานหรือว่าอะไรอะภาษาไทย
อ๋อ
ขอเออเอาขอเนี่ยมาขูดขูดขูดเออมันก็ได้แล้วนะคะนี่ภูมิปัญญาชาวบ้านของเชียงตุงค่ะ เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนดีกว่านะคะนี่แต่อุ๊ยเออจะสังเกตเห็นว่าผักทองเนี่ยเขาจะปลูกทั้งสองด้านเลยนะคะทั้งสองด้านของแตงกวาเนาะอันนี้ได้เงินสองตอมเดียวเนาะ
อืม
หย่อนมาแพงก็ไร
ข้างใน
แตงก็ไร
อืม
อ๋ออ๋อเมื่อปีเดียวปลูกแตงนี่ไรเงินกับหือเซ็งๆในลานไปปีนี้เนาะ
โอ้ในลานไป นี่ผู้ใดกันนี่
ปีนี้ก็ไรอ่ะอ๋อ
นี่ที่เขาได้
อ๋อ
นู่นได้หลายอย่างเนี่ย
อืมอืมอืมอ่ะปีนี้ปลูกหลายจับเนี่ย
เดี๋ยวดูได้เลย ฮะ
ปลูกปลูกหลายจับ
เชียงนี่ช่องช่องขนาจับ
สองคันห้าจับ
สี่ขนาจับสี่ขนาจับ
โอ้สี่ขันก็แมว โอ้ถือว่าเยอะนะคะ
สองขันวันไง
ฮะ
เอาไปสองขันอันนั้นอันนี้สองขันจับอันนี้
อ๋ออ๋อ อันนี้คือเป็นคำเชียงตุงนะน้องแก้วก็แปลเป็นคำไทยไม่เป็นเหมือนกันนะคะกี่ขีดประมาณนี้หรือเปล่าหรือว่าอะไรอะยังไงอะเออทางเชียงตุงเราจะได้สองขันห้าจับนะ <laughs> เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนดีกว่าค่ะทุกคน และแล้วตอนนี้น้องแก้วก็ได้กลับมาถึงที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวน้องแก้วจะขอชี้แจงก่อนเนาะว่าเอ่อหัวหัวคลิปแรกๆคลิปเนี่ยมันเป็นคลิปที่น้องแก้วถ่ายไว้นานแล้วนะคะ แล้วก็คือครั้งนั้นถ่ายไว้แล้วก็คิดว่าจะไปถ่ายคลิปนี่แหละ แต่ว่าก็ต้องมีเรื่องที่จะต้องกลับมาทำที่บ้านก็เลยไม่รู้ล่วงนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเอาเอ่อคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็คลิปตอนนี้มาเปรียบเทียบกันเนาะแล้วก็ได้พาทุกคนนั้นไปดูการปลูกแตงกวาที่เชียงตุงว่าเป็นอะไรยังไงนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับพี่ๆทุกคนนะคะน้องแก้วก็จะมาขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้น้อง Buakaew ด้วยนะคะสำหรับเอ่อเราลุ้นกันว่าครั้งต่อไปครั้งหน้าน้อง Buakaew จะพาทุกคนไปไหนไปทำอะไรที่ไหนอะไรยังไงเราติดตามชมพร้อมๆกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับเมอร์นี่น้อง Buakaew ก่อไลปลาปีปีน้องๆเฮากัดด้วยกันปลูกแตงตีโซนแล้วก็วิธีปลูกแตงนั่นหือไรเงินสองต่อเออเลยปลาปีปีน้องๆเฮามาตัวค่ะก็หวังว่าที่เป็นตั้งหูอีอีออดสำหรับปีปีน้องๆเฮาค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาปีปีน้องๆเฮาไว้กับอีกค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งบันน้อง Buakaew พังค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่สูงค่ะสวัสดีค่ะเฮาไว้งานกันในคลิปใหม่ทั้งค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ